The Secret Line Official Account ตอนที่ ห้าสิบสอง วิธีติดต่อเจ้าหน้าที่ผ่าน Line Thai Help Center บน Smartphone ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MinervaIT ยี่สิบห้า ชั่วโมง ผมไผ่นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการ ติดต่อเจ้าพนักงานนะครับของโปรแกรม ไลน์ ธรรมดานะครับ ซึ่งสามารถใช้กับโปรแกรม Line Official ได้ด้วยนะครับ โอเค ก่อนหน้าที่จะไปรับชมวิธีการทำนะครับ ก็สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ จากขวามือบนของคลิปนี้นะครับ ก็จะมี playlist นะครับ สอนทั้ง Facebook นะครับ YouTube นะครับ ล่าสุดก็คือโปรแกรม Line Official นะครับ ซีรีส์นั่นเองครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ ห้าสิบสอง แล้วนะจ๊ะ ก็ไปดูกันดีกว่าครับว่า จะ มีวิธีการติดต่อยังไงนะครับ ก็เปิดโปรแกรม ไลน์ มาเลยนะครับ แล้วก็นำลิงก์นี้นะครับไป ล็อกอินนะครับ ซึ่ง ลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะก๊อปไว้ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ตรง description นั่นเองนะฮะ กดเข้าไปนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ เป็น Line Official ของ Line Thailand นะครับ ซึ่งจะมีเมนูนะครับ ดูน่ารักมากเลยครับเนี่ยดูดิครับ เออ นะฮะเราสามารถแจ้งข้อมูลได้จากทางนี้ได้เลยนะครับ ปิดเมนูก็อย่างนี้นะครับ จะพิมพ์ก็กดตัวคีย์บอร์ดนะครับ ก็สามารถพิมพ์แจ้งคุยได้เลยนะครับ แต่หลักๆนะครับ นี่ครับ หลักๆนะฮะ ให้เรา นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เออ หลุด <laughs> นะครับ หลักๆคือเราต้องนี่ครับ จะมาแจ้งปัญหานะครับ ให้เรากดตรงกลางด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงกลางคำว่าแจ้งปัญหาการใช้งานนะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีหน้าต่างช่วยเหลือแบบนี้นะครับ เหมือนกับ Line Official Account เลยนะครับ เหมาะสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ใช้โปรแกรม ไลน์ นะครับ แล้วไปเจอคนที่มา อย่างเช่นมาหลอกให้โอนตังนะครับ เป็น ไลน์ ปลอมอะไรเงี้ยครับ เราสามารถแคปรูปไปได้นะครับ แล้วก็ไปแจ้งในนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งล่าสุดผมก็เจอ case study มาจากนักเรียนนะครับ ว่าเกิดปัญหาอย่างเงี้ยทำยังไงอะครูก็นะ จัดให้นะครับ ก็พอมาถึงเมนูนี้นะครับ เราก็กดตัวนี้นะครับ Line Thai Help Center นะครับ กดเข้าไปนะครับ ตึ๊บนะฮะ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ แล้วกดเปิดไปนะครับ นี่เลยนะฮะ นี่ครับ มันก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ เช่นเดียวกันนะ เราก็ใส่นะครับประเทศไปนะครับ ประเทศไทยนะฮะ ใส่อีเมลตอบกลับไปนะครับ บริการอะไรนะ อย่างเช่น โดน โดน ยืมตังไลน์ปลอมนะกดไลน์นะครับ กดไลน์หมวดหมู่อะไรครับ อ่า นะครับ เลื่อนมานะ ให้ตรงกันนะครับ มีอะไรบ้าง ล่วงละเมิดไหม ไม่ล่วงเนาะ ถ้าขอตังก็น่าจะเป็นแชทนะครับ การแชท รายละเอียดนะครับ ก็ ดูดิว่ามีปัญหาอะไรนะครับ นี่ครับ การแปลรายละเอียดไหม อ่า ถ้าไม่ใช่ก็ อ่า ลองล่วงละเมิดหน่อยดินะครับ นี่ครับ เราก็ต้อง แจ้งให้ถูกนะครับ อ่า นี่ครับ นี่ไงนะครับ สวมรอยปลอมแปลงครับนะ เออ อยู่ที่ไลน์นะครับ การล่วงละเมิดแล้วก็สวมรอยปลอมแปลงนะครับ เออ แปลงไม่ใช่แปรงฟันนะ <laughs> โอเค แล้วก็ใส่เบอร์โทรแล้วก็อีเมลไปนะครับ จากนั้นเราก็เลือกไปนะครับว่า เราต้องการแบบไหนนะครับ นะ นี่ครับ สวมรอยใช่หรือไม่นะครับ โอ้ สุดยอดรายละเอียดโคตรเยอะมากครับ นี่ครับ นี่ครับ ข้อมูลนะครับ ใส่ข้อมูลของเราแล้วก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพนะครับ รองรับไฟล์ได้สูงสุด สาม ไฟล์นะครับ เจ พี จี เจ พี จี นะครับ แล้วก็ นะครับ พี เอ็น จี นะครับ จิฟ ก็ได้ บี เอ็ม พี ก็ได้ พี ดี เอฟ ก็ได้นะครับนะ รองรับสูงสุดได้ถึง สิบ เมกะไบต์นะครับ แล้วก็ส่งไปเรียบร้อยเลยนะจ๊ะ ง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดการพวก ลืมอีเมลก็ได้นะครับ นี่ครับ มีวิธีการบอกหมดเลย นะครับ สุดยอดไหมฮะ นะครับ บอกหมดเลยครับว่ากดยังไงนะครับ เออ เมนูนะครับ เดี๋ยวผมก็จะศึกษามาเหมือนกันนะจ๊ะ โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็สามารถไปติดตามได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ ก็จะมีสอนนะครับ เหมือน YouTube เลยนะครับ ก็จะพยายามอัพลิงก์นะครับ วิดีโอนะครับลงนะครับใน Facebook เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเพื่อนๆใน Facebook ได้เรียนกันแบบฟรีๆนั่นเอง โอเค ก็ ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ